ใดถ้าเกิดเราไม่เข้าใจว่ากรุงเทพคือเมืองแอ่งกระทะคอนกรีตสมบูรณ์แบบคือเมืองที่แม่น้ำเจ้าพระยาสูงกว่าจะแก้ปัญหาอะไรสุดท้ายไปตายตอนจบ คือตายตอนที่ จะสูบขึ้นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วจากอดีตถึงปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยเขาแก้ยังไงหลักการก็คือต้องทำให้น้ำเนี่ยถึงแม่น้ำเจ้าพระยาให้เร็วที่สุดน้ำจะได้หายไปจากกระทะคอนกรีตสมบูรณ์แบบแบบนี้ใช่ไหม นะครับเขาก็พยายามจะลำเลียงออกไปทีนี้จะลำเลียงยังไงล่ะแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่สูงที่สุดอยู่เหนือศีรษะเราเนี่ยประมาณจากพื้นที่เราเหยียบเนี่ยสองเมตรครึ่งถึงสามเมตรขึ้นอยู่ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยก็ที่ต่ำสุดคืออะไรคือบ้านเราสูงขึ้นมาหน่อยคือซอยสูงไปหน่อยคือถนนสูงขึ้นไปหน่อยก็คือคลองจากคลองก็ถึงเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ก็หมายความว่าเราต้องลำเลียงน้ำจากบ้านสูบโยนขึ้นโยนขึ้น ซอยจากซอยก็โยนขึ้นถนนเพราะถนนบ้านเราสูงกว่าซอยใช่ไหมจากถนนโยนขึ้นไปที่คลองยกอย่างคลองแสนแสบคลองประเวศบุรีรมย์แล้วจากนั้นก็โยนขึ้น แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วจะใช้วิธีอะไรโยนขึ้นน่ะมันไปตามธรรมชาติไม่ได้ก็ใช้หลอดยาคูเนี่ยค่อยๆดูดไปแต่บังเอิญบ้านเราเนี่ยนอกจากใช้หลอดยาคูก็คือเครื่องสูบน้ำขนาดย่อมๆกันแล้วเนี่ยนะฮะซึ่งไม่ได้บอกว่ามีอะไรผิดหรืออะไรถูกนะรายการ The Solution เนี่ยก็มีหลากหลายวิธีแต่ปัญหาก็คือนอกจากหลอดเล็กๆเต็มไปหมดแล้วเนี่ยแต่ละหลอดเนี่ยมันทำงานไม่ได้ประสานกันเพราะที่บ้านเรายังใช้เครื่องสูบน้ำที่เป็นดีเซลอยู่ไอ้เครื่องแดงๆอ่ะแล้วก็แบตเตอรี่ไม่มีเพราะว่ากลัวคนขโมยเวลาฝนตกตู้มมาทีหนึ่งเอามาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาแบตเตอรี่ไปเสียบ แล้วก็ติดเครื่องพอติดเครื่องแล้วอ้าวลืมน้ำมันก็ไปเอาน้ำมันดีเซลมาสูบคือฝนตกหนักคือตู้มเดียวเนี่ยมันทุลักทุเลมากกว่าที่จะมาเปิดเครื่องสูบน้ำดีเซลได้เนี่ยมันก็ช้าเกินไปแล้วน้ำก็ท่วมหมดแล้วคือเปิดให้เราสบายใจนั่นแหละนั่นคือความเป็นจริงอ่ะเท่านั้นยังไม่พอไอ้หลอดยาคูเครื่องสูบต่างๆเนี่ยมันทำงานไม่ประสานกันเพราะว่ามันยังไม่มีการควบคุมส่วนกลางด้วยคอมพิวเตอร์แล้วต่างประเทศทำยังไงอ่ะวันนี้ต้องยอมรับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ามันถูกลงอะไรที่มันใช้ไฟฟ้าทุกอย่างมันถูกลงเพราะว่าพลังงานมันจะมาจากไหนจะมาจากถ่านหินมาจากลมมาจากน้ำมันสุดท้ายมันมาปลายทางก็คือเป็นพลังงานไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างจะถูกลงเรื่อยๆฉะนั้นฉะนั้นเครื่องสูบน้ำไฟฟ้า มันจะถูกลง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 เรื่อยๆเพราะมันผลิตกันเยอะประสิทธิภาพมันสูงปัจจุบันในต่างประเทศเขาใช้เครื่องสูบน้ำไฟฟ้าหมดแล้ว นะครับแล้วกรุงเทพหรือในเมืองเนี่ยมันมีเสาไฟฟ้ามีอะไรเต็มไปหมดนอกจากไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวนี้ยังมีไฮบริดก็มีนะในบางกรณีไฟฟ้าใช้ไม่ได้มันก็กลับมาใช้แบตเตอรี่อ่ายังไม่ได้ใช้เครื่องยนต์นะมีแบตเตอรี่สำรองได้ด้วยมันทันสมัยขึ้นแล้วไม่ใช่โบราณแล้ว ตรงนี้ในต่างประเทศทั้งดีทั้งถูกแล้วและมีการควบคุมไม่ฉะนั้นแล้วจะเหมือนกับบ้านเรา บ้านเราก็คืออะไรสูบโยนไปโยนกันมา สมัยก่อนบ้านคุณแม่ผมอยู่ในซอยวิภาวดีสามวิภาวดีห้าที่ฝนตกทีไรแล้วมันท่วมเป็นทะเลทุกทีที่คนชอบถ่ายภาพมาล้อกัน ปรากฏว่าฝนตกแป๊บเดียวบ้านผมจมเลยมันไม่ได้ท่วมจากน้ำฝนนะมันท่วมจากซอยอื่นมีปั๊มสูบโยนมาเข้ามาทางซอยบ้านผมซอยบ้านผมก็จม ถ้านั้นไม่พอโยนขึ้นไปบนถนนถนนไม่ได้โยนต่อขึ้นคลองมันก็ย้อนกลับมาที่บ้านผมอีกคือฝนหยุดตกไปแล้วแต่น้ำท่วมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหัวอกเดียวกันไหม หรือตกนิดเดียวก็ท่วมแล้วเพราะมันโยนไปโยนมาใครได้เปรียบมีเครื่องสูบน้ำโยนมาได้เร็วกว่า เราไม่มีโยนกลับไปสู้มันก็จมมันไม่มีการสอดประสานกันมันเกินมันสมองของมนุษย์ที่ควบคุมได้ว่าใครไม่ได้เพราะทุกคนเห็นน้ำท่วมตรงนี้ก็สูบแต่เฉพาะตรงนี้แต่ลืมไปว่ามันไปทำให้เพื่อนบ้านท่วมแต่ในต่างประเทศไม่ใช่ การสูบน้ำกลายเป็นการคำนวณที่มีความแม่นยำทั้งเครื่องสูบน้ำที่เป็นระบบไฟฟ้าติดชึ่งทันทีไม่มีหยุด หยุดต่อเมื่อน้ำแห้งไม่ต้องรอคนเข้ามาสองก็คือการควบคุมผ่านระบบคอมพิวเตอร์รู้เลยว่าสูบไปตรงนี้ข้างๆเนี่ยเขาไม่สูบสวนสูบประสานกันสูบอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ร่วมกันสูบยังเป็นทอดทอด จากซอยสูบไปถนนถนนสูบขึ้นคลองและคลองเนี่ยควบคุมถึงระดับการเปิดปิดประตูน้ำและรู้ระดับน้ำทะเลหนุนด้วยว่าช่วงนี้ต้องเร่งสูบเพราะน้ำมันลดจะได้สูบโยนขึ้นไปแม่น้ำได้ถ้าเกิดแม่น้ำสูงแล้วช่วงนี้จะทยอยสูบไปไว้ที่ไหนก่อนพูดง่ายๆมีการวางแผนและใช้คอมพิวเตอร์ช่วยทำงานซับซ้อนแทนคนฝนก็ตกหนักกว่าเรา อันแรกความเชื่อที่ผิดแล้วหลายๆคนบอกว่าห้ามบอกเลยว่าไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยาไหลลงคลองอันนี้ผิดถนัด ไม่มีน้ำท่วมแบบนี้เราจึงรู้จากในชื่อของน้ำฝน รอระบายก็มันรอระบายอยู่เห็นไหมมันตกมาแบบปุ้มมาเลยมันรอระบาย มันรอระบายที่จะออกแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ต้องสูบออกปั๊มออกกรุงเทพคือเมืองปั๊มถ้าเกิดเครื่องสูบน้ำระบบปั๊มมีปัญหาหัวใจมันล้มเหลวทันทีจำไว้เสมอว่ามันอยู่สูงกว่ากรุงเทพตลอดเวลา